สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็วันนี้นะฮะ วันอังคารนะฮะทุกวันอังคารนะฮะเราจะมีสปอตไลท์เอานะครับ ก็ จะเป็นการปล่อยนะฮะโปเกมอนมาหนึ่งตัวนะฮะทั่วโลก ช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มทุกวันอังคารนะครับ ก็วันอังคารนี้นะฮะอังคารที่สิบสามนะฮะ ก็จะปล่อย Ralts มานะครับ ก็จะได้โบนัสด้วยนะฮะในชั่วโมงนั้นจะได้ Double เอ็กซ์ พี นะฮะจากการจับโปเกมอนนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ พี คูณสองจากการจับนะฮะไอ้เจ้า Ralts เนี่ยนะฮะ Ralts เนี่ยนะฮะ ก็ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สามร่างนะฮะมีความพิเศษด้วยนิดหน่อย นะครับก็คือจากร่างที่หนึ่งไปร่างที่สองจะใช้ candy ยี่สิบห้า candy นะครับ และร่างที่สองไปร่างที่สามนะฮะเป็นการ์ดิวอร์นะฮะจะหนึ่งร้อย candy นะครับ แล้วมีร่างพิเศษนะฮะร่างกาเรตร่างผู้ชายนะครับจะใช้หนึ่งร้อย candy บวกกับหินชินโอ นะฮะหินชินโอหาจากไหนนะฮะง่ายสุดเลยหินชินโอเนี่ย พี วี พี ได้ครับ สู้กับหัวหน้าทีมก็ได้เปิดกล่องของขวัญก็ได้นะครับแต่ที่ได้เยอะสุดคือไป พี วี พี ใน Go Battle League นะฮะชนะสองครั้งได้แน่นอนนะฮะไม่ใช่ได้แน่นอนได้เยอะแน่นอน นะครับ ตัวนี้ถ้าจะ พัฒนาร่างเป็นกาเลตนะครับต้องเป็นตัวผู้เท่านั้นนะครับตัวผู้นะครับ ต้องเป็นเคอเรียตัวผู้ถึงจะได้เป็นตัวนี้ได้นะครับส่วนนี้ก็ตัวเมียนะครับ ทีนี้ในลีกนะครับตัวนี้จริงๆเขาบอกเอาไปลีกห้าร้อยผมก็เฉยๆนะ หนึ่ง สิบห้า สิบห้านะครับ ส่วนทั้งสองตัวนะฮะ กาดิวอลและกาเลตนะครับถ้าเอาไปเล่นลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ลีก หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมแนะนำเป็นกาเลตนะครับกาดิวอลก็จริงๆก็ได้อยู่นะฮะได้อยู่ นะฮะก็จะเป็นศูนย์ สิบห้า สิบห้านะฮะจะได้ ซี พี อยู่ที่หนึ่งสี่เก้าหกนะครับ แล้วก็ถ้าดันไปเล่นลีก สองพันห้าร้อย นะฮะก็จะเป็นศูนย์ สิบสอง สิบห้านะครับจะได้สองสี่เก้าหกนะครับ ก็เอาไปเล่นได้ทั้งสองตัวนะฮะแล้วถ้าอยากได้ Extra Candy หรือว่า Candy เพิ่มเติมนะครับ ก็พัฒนาร่างเมกาที่เป็นเมกานางฟ้านะครับ พลังจิตก็ได้นะครับอ่ะก็จะได้ candy เพิ่มนะครับผม แล้วก็ลุ้น shiny ด้วยนะครับ shiny หัวฟ้าแบบนี้นะฮะ ก็ ของผมพอดีมันมีเยอะแล้วนะครับ <laughs> แต่ก็ยังอยากได้ candy นะ เอ็กซ์ แอล Candy ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูท่ากันดีกว่านะครับผมไปเน้นที่ร่างสามเลยนะครับ ท่าของร่างสามนะฮะตัวกาดีวอร์นะฮะเป็นโปเกมอนพลังจิต นางฟ้านะฮะ Psychic Fairy นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นพลังจิต Fairy มันจะแพ้ผีครับ แพ้ท่าผี แพ้ท่าพิษ แพ้ท่าเหล็กนะครับ แล้วจะทนท่ามังกร ทนท่าต่อสู้ แล้วก็ทนท่าพลังจิตนะครับ ท่าที่เลือกใช้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น Charm นะฮะท่า Charm นะฮะเดี๋ยวผมดูก่อน พอดีผมลืมวงไว้นะ นะฮะ เป็นท่านี้ นะฮะส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นท่า Charm เพราะว่า เป็นท่า ท่าที่แรงที่สุดแหละนะครับท่าที่แรงที่สุดแหละนะครับการสำหรับการดีวอลนะฮะก็คือเลือกเป็นท่า Charm นะฮะหรือถ้าใครอยากไอ้นี่หน่อยก็เป็น Confusion ก็ได้มั้งครับนี่นะฮะได้ทั้งสองท่าเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมขอดูตัวผมกาดีวอลนะฮะ G A R นะฮะ อ่าตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 กาดีวอผมมีตัวเดียวซะด้วย นะฮะเป็นท่า Charm แล้วก็ Shadow Ball นะครับท่าชาร์จเลือกผมเลือกเป็น Shadow Ball นะฮะ อีกท่าหนึ่งที่ผมใช้ก็คือเนี่ยฮะ Synchronoise นะครับ สองท่านี้ Synchronoise จะเป็นท่าพิเศษนะครับต้องใช้การ์ดพิเศษในการเปลี่ยนท่านะครับการ์ดพิเศษในการเปลี่ยนท่านะฮะ Synchronoise นะครับ อ่ะว่าไปนะฮะ ก็เลือกเป็นคือถ้า คือจริงๆถ้าไม่มี Synchronoise เนี่ยไม่ต้องก็ได้นะครับผมผมเองก็เปิดแค่ อ่าท่าแรกใช้ท่า Charm ท่าสอง Shadow Ball เลยนะครับเพราะว่าท่าแรกมันแรงอยู่แล้วนะครับ Synchronoise ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็ไปเล่น Shadow Ball แทน นะครับ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของกาเรตนะครับ กาเรตเป็นโปเกมอนพลังจิตนะครับตัวนี้ใช้ พี วี พี League พันห้าร้อย ได้ด้วยนะครับ กาเรตนะฮะแต่ผมมีไปเล่นลีก สองพันห้าร้อย ด้วยนะมั้ง นะครับเป็นพลังจิตต่อสู้เพราะฉะนั้นมันจะแพ้ Fairy นะครับแพ้บินแล้วก็แพ้ผี นะครับ เพราะพลังจิตแพ้ผีนะ นะ Fairy แพ้ต่อสู้นะครับเอ้ย Fairy เอ่อ Fairy ชนะนะครับเอ้ย ทนเอ้ยไม่ใช่แพ้ท่าไม่ใช่ทนแพ้ท่า นางฟ้าบินแล้วก็ผีนะครับ ทนท่าต่อสู้แล้วก็หินนะครับนะก็ เผื่อไปเจออะไรอ่ะ เจอพวกบาร์ทิโอดอนอะไรเงี้ยนะครับ อ่าท่านะครับในส่วนของท่า ถ้าผมเลือกท่าเป็น Confusion นะฮะ แต่ใครจะเลือก Charm ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกเป็น Confusion นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือ Close Combat นะครับ แล้วก็ Leaf Blade นะฮะ ผมใช้สองท่านี้ ส่วนท่า ท่าในตำนานหรือท่า Legacy ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับผมใช้ท่านี้นะฮะ Close Combat กับ Leaf Blade นะฮะ แล้วก็ Confusion นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า จะได้ออกไปเล่นไหมนะครับ ก็ อยากคนที่ไม่มีก็คงต้องพยายามหาหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานดีทีเดียวนะครับ นานๆจะมาสักทีหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscription เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ